ไอ้พวกจำเลยสองแปดแปด สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของ V ฮั่งเส็ง วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับ วี ไอ พี เช้าตัวเด่นก็คือ สามกับห้า หนึ่งกับเจ็ด ก็ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ด สามเก้า นะคะ อันนี้ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า เด้อ จับคู่ก็สามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า นี่ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด เนาะ เจ็ดสามแปด สามแปดห้า ห้าเจ็ดหนึ่ง หนึ่งสามห้า แล้วก็แปดห้าเจ็ดนะคะ หรือจะหนึ่งสามห้า สามห้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งสามเจ็ด เอาอย่างนี้ก็ได้เนาะ ถ้าไม่ชอบตามที่เราเขียนให้ก็เอาตามที่สี่ตัวนั่นแหละนะ อีที่เจ็ดสามแปดนี่แล้วเอามาทางนี้นี่ สามเจ็ดแปดนี่ ต่อไป วี ไอ พี บ่าย ตัวเด่นก็คือห้ากับแปด หกกับสามนะคะ ห้าศูนย์ก่อนนะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดแปด อันนี้มีเบิ้ล ห้าแปดแปด แปดหนึ่งห้า แปดสามหก สามแปดห้า แล้วก็ห้าแปดหนึ่ง จับคู่ก็สามห้า สามหก สามแปด ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด แปดสาม แปดห้า แปดหก หก หกสาม หกห้า หกแปด เนาะ ง่ายๆสั้นๆนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ จับคู่ซื้อด้วยกันนะคะ เช้าซื้อบ่ายบ่ายซื้อเช้านะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สามกับห้าเหมือนกันแต่กลาง ต่างกันหนึ่งกับเจ็ด แปดกับหกเนาะ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ